สวัสดีครับทุกคน สวัสดีชาว Ragnarok Mobile ทุกท่านเลยนะครับ ยินดีต้อนรับทุกคนนะครับ เข้าสู่ช่อง Biao TV ครับ ช่องที่เน้นเกี่ยวกับการเก็บบรรยากาศในการเล่นเกม Ragnarok Mobile ของเรานั่นเองนะครับทุกคน คลิปนี้โว้ยวัน ต้นเดือนนะครับ มีกาชาใหม่เข้ามานะครับ เป็นในส่วนของ กาชาที่ใช้งานนะครับทุกคนแล้วก็มีการ์ดใหม่เข้ามานั่นเองนะครับทุกคน นี่ครับทุกคนผมว่าการ์ดนี้ค่อนข้างดีเลยนะทุกคนเป็นแบบเพิ่ม damage skill นะครับถึง 10% เลยนะครับแล้วก็ยังมีเอฟเฟกต์ ต่างๆที่น่าสนใจมากเลยนะทุกคน แล้วก็ช่วงต้นเดือนแบบนี้อย่าลืมนะครับทุกคน อย่าลืมทำกิจกรรมให้เรียบร้อยนะครับโดยเฉพาะการเข้าไปแบบว่า ล็อกอินรับของฟรีนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของกิจกรรมรายเดือน ประจำเดือนสิงหานี้นะครับ สิงหาหรือกันยาวะกันยาสิเนาะ เดือนกันยานะครับ ก็มีกิจกรรมรายเดือนเนาะตรงนี้นะครับที่เข้ามาใหม่ เป็น อะไรเนี่ย คืนพระจันทร์เต็มดวงนะครับ น่าสนใจนะทุกคนน่าสนใจนะครับ อันนี้ก็เป็น Battle Pass รายเดือนเนาะทุกคน ค่อนข้างโอเคนะ บันทึกนักผจญภัย พระจันทร์เต็มดวงนะครับมีกาชา ไม่ใช่กาชาสิ มี flare นะครับมี flare 3อัน หนึ่ง มีอันนี้นะครับ เป็นพัดลูก พระจันทร์เนาะ เฮ้ยดีนะเนี่ย เฮ้ยเดือนนี้ค่อนข้างใช้ได้นะทุกคนมีแต่ของดีๆนะเนี่ย ต้องซื้อไว้นะทุกคน เฮ้ยนี่อันนี้ใช้งานได้นะทุกคนแต่ผมมีแล้วอะ เดือนนี้ค่อนข้างใช้ได้เลยนะทุกคน แนะนำให้ นี่กันนะทุกคนซื้อกันนะแค่68เหรียญแมวเองอะซื้อได้นะทุกคนซื้อได้ อย่างช่องเราก็จะเป็นสายแฟชั่นนะทุกคนไม่เน้นใช้งานนะครับเน้นสวย เน้นเปลี่ยนชุดในทุกๆวันนะ นี่อันนี้เป็นแฟร์ฟรีนะทุกคนตรงเลเวล40นะครับเป็น ฟักทองมั้งขายฟักทองนะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับจะเป็นในส่วนของ ชุดที่ได้จากกิจกรรมรายเดือนนะครับอันนี้ก็เป็นชุดธีมนักเรียนเนาะซึ่งผมได้แล้วนะทุกคน ผมได้ชุดแล้วนะครับ ก็เหลือในส่วนของหมวกนะที่ผมยังไม่ได้เดี๋ยวผมจะ เดือนนี้ผมก็ลุ้นว่าผมจะได้หมวกเยอะไหมนะครับทุกคนเพราะว่าเดือนที่แล้วผมได้แบบ4อันมั้ง3อัน4อันน่ะ เรียกว่าคุ้มเลยทุกคนคุ้มมากนะครับ อันนี้ก็เป็นมีแว่นตาน่ารักมากเลยทุกคน ส่วนอันนี้ชุด รายเดือนนะครับเป็น costume เนาะไม่มีเอฟเฟกต์ไอ้นี่นะไม่มีเอฟเฟกต์ในชุดนะครับ ก็คือเป็นชุดใส่สวยๆนะครับ เริ่มจะพูดไม่ถนัดแล้วทุกคน ผมเพิ่งไปขูดหินปูนมาเว้ย เดี๋ยวค่อยเล่าดีกว่า ผมเพิ่งไปขูดหินปูนมา <laughs> เดี๋ยวค่อยเล่านะทุกคน เลยพูดไม่ค่อยถนัดนะครับ แต่เดี๋ยวค่อยเล่า story แล้วกัน แต่เราเอากิจกรรมรายเดือนก่อน อันนี้ก็ ใครยังไม่มีก็มาแลกได้นะครับทุกคน10นี่เฮ้ยมีกระดานนะทุกคน มีกระดานไว้บอร์ด มี teacher bowling นะทุกคน เฮ้ยเรียกว่า ดีเลยนะทุกคนสำหรับ ใครที่เป็นผู้เล่นใหม่หรือว่ายังเก็บ ในส่วนของแฟร์มันยังไม่ครบนะทุกคนสามารถมาแลกได้นะครับ ค่อนข้างคุ้มเลยนะ แล้วก็ นอกจากนี้เนาะก็จะมีนั่นนะที่ว่า exchange รวมเซิร์ฟอะ exchange รวมเซิร์ฟนะครับ ก็ทำให้มีของขายเยอะมากขึ้นนะ แต่ว่าราคาก็จะสูงขึ้นด้วยนะครับ ทุกคนได้ยินเสียงกระดิ่งมาเมื่อกี้น้องมีมี่มาเล่นด้วยนะครับ มีมี่แมวน้อยนะ ในส่วนของ ไอ้นี่นะครับบิงโกโบลิ่งนะครับ ในส่วนนี้ก็ ถ้าเสียบ8คูปองเนาะก็โอเคนะทุกคน โอเคนะ ดูดิ เรียกว่าค่อนข้างดีเลยอะ ใช้ได้นะทุกคนสำหรับใครที่ โจกแค่8เหรียญแมวเอง แล้วก็อันนี้ก็68เหรียญแมวเอง ก็ถือว่าโอเคนะสำหรับ สาย ฟรีที่เติมเล็กน้อยอย่างเรานะทุกคน เติมเอาอันนั้นเว้ย ตั๋ว ฟ้า ตั๋วแดง ตั๋วเหลืองนะครับ ตั๋วฟ้าจะได้30ใบใช่ป่ะ ตั๋วแดงมันจะได้ไอ้นี่50 ตั๋วเหลืองก็ได้50นะ นี่ทุกคนการ์ดนี้นะครับ นี่การ์ดที่มาใหม่ เนี่ยมีประโยชน์มากเลยนะทุกคน เดี๋ยวผมลองสุ่มแบบเผื่อได้ เพราะว่าตัวเด็กผมเคยได้นะทุกคน เพราะฉะนั้นอย่าสายฟรีก็อย่าท้อนะครับ อย่าท้อการสุ่มฟรีนะ เพราะว่ามีบางคนก็ได้กันนะครับ ซึ่งผมก็เป็นหนึ่งในนั้นนะครับ ที่เคยได้นะ นี่การนี้ดีมากทุกคน ดีนะ เนี่ยซ้อนทับไปถึง5ครั้งเลย 3 5 15เนี่ยเห็นไหมรวมเป็น 25% อ่ะคิดเอาแล้วกัน damage skill อ่ะ น่าจะเป็นแบบสำหรับสาย poke รัวๆเลย ถ้า เจอแบบงูเนาะงูใน PVP หรือว่า Guild War อะไรแบบเนี้ย เดี่ยงแน่นอนนะครับ ถ้าโดนเข้าไป อย่างอันนี้กาชาสีฟ้านะครับ ก็ ค่อนข้างดีนะครับสำหรับสายเจาะเกราะเนาะ แล้วก็อันนี้น่าจะเป็นสำหรับสาย sup นะครับสำหรับแท้งนะครับ ก็ค่อนข้างดีนะเอาไว้ สู้กับไอ้นี่ไงเอาไว้ลงธานาทอสก็ได้หรือว่าไปสู้กับพวกวาคิลี่ก็น่าจะได้นะครับทุกคน อันนี้เป็น หมวกและคูณนะครับเป็นสาย sleep นะครับแจกสถานะนั่นเองนะครับทุกคน ค่อนข้างดีนะครับถ้าใส่คู่กับหลังยูนิคอร์นหรือว่าหัวยูนิคอร์นวะผมจำไม่ได้นะครับทุกคน ตุ๊กตายูนิคอร์นอ่ะ อันนี้ก็เป็นเทปอันนี้ก็เป็นคลิปหนีบกระดาษนะทุกคน แน่นอนนะช่องเราก็ ไม่ใช่ไอ้นี่เนาะ เราสายฟรีทุกคนเข้าใจปะสายฟรีที่เติมเล็กน้อยอะ และอีกอย่างช่องเราก็ไม่ได้เก็บตั๋วฟ้าด้วยนะครับ ช่องเราเน้นตั๋วแดงนะทุกคน เน้นชุดสวยงามนะครับ ส่วนอันนี้ก็เดี๋ยวค่อยเอาเหรียญจาก ตู้ตั๋วเหลืองไปแลกเอาก็ได้นะครับทุกคน แลกได้เหมือนกัน มองอะไรลง วันนี้แมวอ้อนเป็นพิเศษเลยทุกคน นี่แต่อันนี้ใช้ได้นะทุกคนสำหรับสายแจกสถานะนะ แล้วก็สายเจาะเกราะ เจาะเกราะค่อนข้างดีนะครับ แต่ว่าผมไม่แน่ใจว่ามันลบไอ้นี่ลงไป ยังไงอะไม่ให้ค่าที่เราถือหรอ แต่ก็ต้องไปทดสอบกันนะครับสำหรับใครที่สนใจเนาะก็ไปทดสอบกันได้นะครับ ส่วน ไอ้นี่นะ อะไรอะกิจกรรมรายเดือนนะครับ ก็อย่าลืมทำกันให้เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้เราก็ถือโอกาสทำไปด้วยเลยละกัน แต่ผมก็ เล่าให้ฟังดีกว่าเนาะว่าผมไปทำอะไรมา ผมจึงไม่ได้ลงคลิปนะครับ มาตั้ง กี่วันอะ5 วันแล้วมั้ง4 วันนะทุกคน นะครับ ผมไปขูดหินปูนนะเว้ย แล้วสัปดาห์หน้าเดี๋ยวผมก็ต้องไปต่างจังหวัดนะครับ น่าจะสักประมาณวันที่ 16 เลยมั้งทุกคนผมถึงจะได้ มาทำคลิปให้ทุกคนดูนะครับ น่าจะเป็น 16 เลยนะครับ ก็คือ ผมต้องไปต่างจังหวัดตั้ง1อาทิตย์เนี่ย แล้วก็ กลับมาก็เดี๋ยวค่อยทำคลิปเปิดกาชาให้ดูแล้วกันเนาะ เพราะว่าแต่ผมแอบกระซิบไปแล้วกันว่าผมกำลังซุ่มนะครับทุกคน ซุ่มเก็บของรอดิวเหมาซิงเว้ย อาชีพคาร์ดคอลแลบนะครับ ที่จะเข้ามาในอีก 17 วันนะครับ ถ้านับจากวันนี้เนาะ ก็คืออีก 17 วันนะครับ ที่จะเข้ามานะครับ ก็คือผมตั้งตารอมากเลยนะ เก็บไว้หลายอย่างเลยอะไว้รอนะครับ เดี๋ยว ค่อยมาคุยกันเรื่องว่าผมเก็บอะไรไว้ละกันนะทุกคน เดี๋ยวรอไอ้นี่ก่อน นั่นแหละเว้ยทุกคน แต่ผมก็ไอ้นี่นะ หลังจากที่ไปขูดหินปูนมาใช่ปะ วันสองวันที่ผ่านมาเนี่ย คือ <coughs> ผมเริ่มพูดไม่ชัดเว้ย <laughs> แล้วก็เริ่มพูดเบาลงด้วยนะครับ แล้วทีนี้ พอไอ้นั่นน่ะ พอ <coughs> ขูดเสร็จใช่ปะ หมอแกทักว่า อย่าลืมมาผ่าฟันคุดออกนะคะ ฟันคุดผมขึ้นด้วยทุกคน2ซี่นะครับ เป็น ข้างล่างนะครับ เป็นชิดในสุดเลยนะ 2ข้างเลย ข้างล่างนะทุกคน 2ซี่ หมอบอกว่าหาเวลาว่างมาผ่าออกนะคะ ซึ่งสัปดาห์นั้นแหละทุกคน หลังจากไม่วันที่ 16 ผมว่าผมจะไปเอาคิวเว้ย แล้วก็ค่อยไปผ่านะครับ ก็ ไม่แน่ใจว่าช่วงของที่อาชีพคอลแลบเข้ามาผมจะ มีเสียงพูดหรือเปล่าทุกคนผมจะพูดได้เปล่าไม่รู้นะเพราะว่า เห็น ไปถามเพื่อนๆไงเพื่อนๆที่ดัดฟันกันเนี่ยเขาบอกว่าเวลาไปดัดฟันเนาะก็ต้องผ่าฟันคุดออกนะครับเพื่อให้ยึดเหล็กยึดอะไรได้สบายๆเนาะ นั่นแหละแต่ทีนี้เพื่อนบอกว่ามันจะกินข้าวไม่ได้เว้ยสักอาทิตย์หนึ่งเรา หน้าก็จะบวมนะครับพูดก็ไม่ค่อยถนัดเนาะ อันนี้ก็น่าจะแล้วแต่คนมั้งใครอาการหนักอาการเบาเนาะ ผมก็เลยนั่นแหละเว้ยเดี๋ยวจะ ดูอีกทีนะครับว่าจะได้เอา อันนี้หรือเปล่าว่าจะได้พูดในคลิปหรือเปล่านะครับหรือจะได้ลงเป็น คลิปแล้วก็เสียงเพลงคอคลอดูบรรยากาศของอาชีพคอลแลบนะครับทุกคน เราเข้า quest กันก่อนดีกว่าเนาะสำหรับเดือนไอ้นี่นะครับทุกคน กันยานะครับที่เข้ามานะครับก็ทุกคนก็อย่าลืมมาทำ quest ราศีนะครับทุกคนก็คือจับมือมากับเพื่อนอีกหนึ่งคนหรือว่าตัวเด็กของเพื่อนๆอีกหนึ่งคนนะครับเพื่อ ทำ quest 5 ครั้งนะครับต่อเดือนรับอีโมจิท่าทางสุดน่ารักนะครับซึ่ง เดือนนี้ เรียกได้ว่าก็น่ารักแหละทุกคนก็ถ้าเอาไปใช้กับโอกาส ต่างโอกาสต่างสถานการณ์กันก็ถือว่าน่ารักแล้วเนาะทุกคน สำหรับสายถ่ายรูปน่าจะชอบกันนะครับผมก็ชอบแหละ แต่ต้องไอ้นี่เดี๋ยวไปดูใน รูปปกคลิปก็ได้นะทุกคนนะอันนี้ผมจะ ไอ้นี่แล้วกัน เดี๋ยวว่าไงดี ก็ เรียกว่าอย่าลืมทำ quest แล้วกันนะครับอันนี้ก็เป็นการไอ้นี่เรียกว่าการย้ำเนาะว่าอย่าลืมทำ quest นะครับอย่าดอง quest เนาะเพราะว่า quest ราศีเนี่ยมัน เดือนต่อเดือนนะครับก็คือ1ปีมี12เดือนเช่นเดียวกับราศีนะครับก็คือถ้าผ่านเดือนไหนไปก็รออีกทีปีหน้านั่นเองนะครับทุกคนซึ่งอันนี้ก็เป็นเดือนกันยาเนาะก็เป็นสีเขียวนะครับเป็น ราศีมีนหรือเปล่านะทุกคน ผมจำราศีไม่ได้ทุกคนไม่ใช่ราศีมีนดิมันเป็นราศีอะไรอะ ราศีกันนะครับทุกคนกันยาก็ต้องราศีกันดิเนาะ ผมก็ลืมไล่เลย พูดไม่เคลียร์กันนะซึ่งถ้าใครอยากได้ไอเนี่ยทุกคนก็ลงให้ครบเดือนก็ได้นะทุกคนแล้วก็เราก็จะได้ดาวมาแลกของนี่ไงเนี่ย ดาวสีฟ้าเนี่ยแล้วก็มาแลกของอะไรนะถ้าเก็บครบแบบว่า80อันอะไรแบบเนี่ยของ8เนี่ยแปลนอันนี้คือขายได้แพงมากๆนะทุกคนตั้ง 20M เนี่ย นะ นี่ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับทุกคนอันนี้ก็เป็นท่าของอีโมจิเดือนกันยายนนะครับราศีกันเนาะก็สำหรับคลิปนี้ก็ ขอจบไปเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับทุกคนยังไงทุกคนก็อย่าลืมเล่นเกมให้มีความสุข ก่อนนอนก็แปรงฟันให้สะอาดนะครับใครที่มีฟันคุดก็ <laughs> ไปผ่าฟันคุดซะนะครับเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังแล้วกันนะครับว่าผ่าฟันคุดเป็นยังไงเนาะ ยังไงคลิปนี้ก็นอนหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์บ๊ายบายครับทุกคนยื้อ ยื้อจุ๊บจุ๊บ